จีนคิดค้นแบตเตอรี่เติมน้ำรุ่นใหม่ได้สำเร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคะฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะแบตเตอรี่จะไม่ได้ชาร์จกับไฟฟ้าอีกต่อไปนะคะแต่จีนกำลังคิดค้นนะคะแบตเตอรี่ที่ใช้น้ำเติมค่ะซึ่งทำให้ได้พลังงานมากกว่าแบตลิเธียมที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้ถึงสองเท่าทีเดียวนะคะและที่สำคัญมีความปลอดภัยสูงด้วยค่ะเพราะว่าแน่นอนนะคะน้ำนะคะไม่ติดไฟแล้วก็ไม่เป็นวัตถุไวไฟเหมือนกับลิเธียมในเวลานี้ด้วยค่ะถึงแม้ในอดีตนะคะแบตลิเธียมเนี่ยจะยืนหนึ่งนะคะเพราะว่าแบตน้ำรุ่นก่อนๆนะคะยังไม่ใช่รุ่นนี้นะคะสามารถจุพลังงานได้น้อยกว่าลิเธียมค่ะแต่เมื่อจีนคิดค้นเจ้าแบตตัวใหม่นี้สำเร็จแล้วนะคะสามารถทำให้แบตเติมน้ำนี้นะคะมีพลังงานมากกว่าแบตลิเธียมในปัจจุบันค่ะท่านผู้ชมคะน่าสนใจมากๆเลยข้อมูลล่าสุดนะคะได้ตีพิมพ์ในวารสารงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการทดลองแล้วนะคะแล้วก็สื่อ South China Morning Post เอามาลงค่ะก็หยิบมาฝากท่านผู้ชมกันในคลิปนี้นะคะแน่นอนค่ะต่อไปเราจะได้นั่งรถยนต์ที่ไม่ได้เติมน้ำมันแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ชาร์จแบตไฟฟ้าเป็นก้อนๆเหมือนตอนนี้นะคะแต่ว่ารถยนต์ในอนาคตค่ะจะใช้แบตเตอรี่ที่เติมน้ำนะคะแน่นอนนั่งได้นานกว่าจุได้นานกว่าใช้งานได้นานกว่านะคะแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยไม่ต้องห่วงเรื่องของการติดไฟหรือว่าเป็นวัตถุไวไฟอีกต่อไปนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะน้ำมีความปลอดภัยกว่าไฟอยู่แล้วนะคะทีนี้มาดูรายละเอียดกันค่ะท่านผู้ชมคะโดยนักวิทยาศาสตร์ของจีนนะคะได้สร้างแบตเตอรี่น้ำค่ะที่สามารถกักเก็บพลังงานได้มากกว่าลิเธียมในปัจจุบันนะคะนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนค่ะได้พัฒนาแบตเตอรี่ที่นำมาใช้นะคะซึ่งจะมีพลังงานที่มากกว่าแบตลิเธียมในปัจจุบันถึงสองเท่าด้วยกันนะคะแล้วก็จะนำไปใช้ในยานพาหนะไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะก็แบตรุ่นใหม่นี้นะคะจะมีการแบตน้ำนี่นะคะก็จะมีส่วนผสมของไอโอดีนและก็โบรมีนนะคะที่ทำให้เจ้าสองตัวนี้แหละค่ะเข้าไปทำให้แบตน้ำนะคะสามารถจุพลังงานได้กว่าแบตลิเธียมในเวลานี้ถึงสองเท่าด้วยกันนะคะซึ่งสารสองตัวนี้แบตรุ่นเดิมยังไม่มีนะคะแต่ว่านักวิจัยของจีนสามารถทำสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะมีรายงานยืนยันนะคะตีพิมพ์ใน Nature Energy นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนจากทีมวิจัยของสถาบันวิทยาศาสตร์จีนหรือว่า ซี เอ เอส นั่นเองค่ะท่านผู้ชมคะแบตน้ำรุ่นเดิมๆเนี่ยค่ะยังสู้ของแบตลิเธียมไม่ได้นะคะเพราะว่าสามารถที่จะเก็บพลังงานได้น้อยกว่านะคะทีมงานวิจัยก็เลยพัฒนาอิเล็กโทรไลต์นะคะที่มีโบรมีนแล้วก็ไอโอดีนนะคะซึ่งจะสามารถเอาชนะปัญหานี้ได้ค่ะเจ้าสองตัวนี้นะคะจึงทำให้แบตน้ำก้อนนี้นะคะสามารถที่จะจุพลังงานได้กว่าแบตลิเธียมในปัจจุบันถึงสองเท่าทีเดียวก็จะเป็นต้นแบบของแบตรุ่นใหม่ต่อๆไปในอนาคตนะคะที่ทั้งจุพลังงานได้มากแล้วก็มีความปลอดภัยสูงด้วยละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นำไปสามารถต่อยอดได้มากมายทีเดียวนะคะ ไม่ได้มีแต่เฉพาะรถยนต์เท่านั้นค่ะ ก็แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้นั่งรถยนต์นะคะ แบบใหม่ๆกันค่ะ จะไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้ากันอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เป็นรถยนต์ที่เติมน้ำนั่นเองค่ะท่านผู้ชม